ในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณบงกตมหานุกูลผู้จัดการสังกัดฝ่ายระบบบริหารองค์กรสื่อความเรื่องสิทธิมนุษยชนในสายโซ่อุปทานขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบงกตมหานุกูลนะคะจากฝ่ายระบบบริหารองค์กรนะคะก่อนอื่นทำไมเราถึงต้องมาคุยเรื่องสิทธิมนุษยชนในสายโซ่อุปทานนะคะก็จะมีวิดีโอสั้นๆให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่า เรื่องของความยั่งยืนคืออะไรแล้วก็สายโซ่อุปทานกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมีความเป็นไปเป็นมายังไงนะคะเชิญค่ะ
Sustainable development. Everybody's talking about it. But what do those two words really mean? Let's take a couple of minutes to see what sustainable development is all about. This way. Sustainable development means that growth must be accomplished with respect for nature and humankind. And where is sustainability achieved? Right here, at the crossroads of economic goals, social responsibility, and environmental protection. Now, are you wondering whether a company can combine respect for the environment, social equity, and commercial success? Well, the answer is yes. Not only that, but sustainable development creates value. Monitoring the working conditions offered by suppliers and subcontractors means minimizing risks that could damage the company's image. As you can see, sustainable development affects just about everything. More and more companies today understand that they have important economic, social, and environmental responsibilities and are committed to making a difference. The ones that seize this opportunity to create value will find that their success is, in a word, sustainable.
ค่ะสรุปสั้นๆนะคะเรื่องของความยั่งยืนก็คือการทำธุรกิจนะคะโดยคำนึงถึงผลกระทบรอบด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในมุมของสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ทีนี้ถ้าองค์กรเราจะยั่งยืนได้อะค่ะเราจะต้องทำยังไงนะคะองค์กรเราถึงจะยั่งยืนนะคะก่อนอื่นความหมายของความยั่งยืนขององค์กรก็คือว่าไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจหรือสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะองค์กรก็ต้องสามารถสร้างผลกำไรได้นะคะคือถ้าองค์กรเราสร้างผลกำไรได้สามารถผลิตสินค้าและบริการให้กับลูกค้าได้นะคะซัพพลายเออร์ที่เป็นซัพพลายเออร์ที่สำคัญขององค์กรเนี่ยก็จะสามารถอยู่ได้ควบคู่ไปกับองค์กรนะคะนั่นก็หมายความว่าการที่องค์กรจะยั่งยืนได้นะคะก็คือไม่ว่าจะประสบกับสภาวะใดๆก็ต้องสามารถบริหารจัดการให้องค์กรอยู่รอดได้นะคะ ทีนี้ปัจจัยด้านความยั่งยืนขององค์กรนะคะ แต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะมีปัจจัยด้านความยั่งยืนที่แตกต่างกันนะคะสำหรับปตท.นะคะ เราก็พิจารณาว่าปัจจัยด้านความยั่งยืนของเราเนี่ยประกอบด้วย 10 องค์ประกอบหลักนะคะ ก็คือเรื่องของการกำกับดูแลองค์กรนะคะ เรื่องของบุคลากรองค์กรนะคะ เรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ เรื่องของความมั่นคง ความปลอดภัยอาชีวนามัยและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของการดำเนินธุรกิจที่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็การเป็นองค์กรที่ดีของสังคมนะคะ แล้วก็ปัจจัยด้านความยั่งยืนที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการสายโซ่อุปทานนะคะ เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศนะคะ แล้วก็เรื่องของการจัดทำรายงาน แล้วก็ส่งเสริมชื่อเสียงองค์กรนะคะ แล้วก็ความสำคัญที่สูงสุดในเรื่องของความยั่งยืนก็คือเรื่องของการบริหารจัดการผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องมาคุยเรื่องของสิทธิมนุษยชนในสายโซ่อุปทานนะคะ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าองค์กรต่างๆเนี่ยมีการใช้ outsource ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์และบริการต่างๆนะคะ ซึ่งการใช้ outsource เนี่ยมันก็จะทำให้องค์กรมีความยืดหยุ่นได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เรา outsource ผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าองค์กรเนี่ยได้ส่งมอบความรับผิดชอบต่างๆ รวมถึงประเด็นความเสี่ยงและโอกาสต่างๆเนี่ยไปอยู่ในมือของซัพพลายเออร์ด้วยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าเราก็จะต้องมีการ ระบุประเด็นความเสี่ยงและโอกาสร่วมกันนะคะ ในการบริหารจัดการ supply chain ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้เราสามารถจับมือเติบโตไปด้วยกันได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ ก่อนอื่นก็จะ แนะนำให้รู้จักความหมายของสิทธิมนุษยชนก่อนนะคะ ว่าความหมายของสิทธิมนุษยชนหมายถึงอะไรนะคะ มีวิดีโอแนะนำความหมายของคำว่าสิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนคืออะไร สิทธิมนุษยชนนั้นไม่มีคำนิยามที่ตายตัว บางก็ให้คำจำกัดความตามหลักการทางกฎหมาย บางก็เชิงปรัชญา ซึ่งทั้งหมดนั้นต่างมีนิยามร่วมกันว่า สิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่มนุษย์พึงจะมี ซึ่งหากปราศจากสิ่งนี้ มนุษย์ก็จะมีชีวิตอยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรี มีหลักเกณฑ์ขั้นพื้นฐานต่อการดำรงชีวิต เช่น ความเสมอภาคของมนุษย์ทุกคน การมีสำนึกและการปฏิบัติที่ถูกต้อง ความเป็นส่วนตัว เสรีภาพส่วนบุคคล และเติมเต็มปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคม สิทธิมนุษยชนคือเสรีภาพและสิทธิขั้นพื้นฐานที่เป็นของทุกคน เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าเราจะมีสัญชาติอะไร อาศัยอยู่ที่ไหน เพศอะไร สัญชาติ ชาติพันธุ์ สีผิว ศาสนา ภาษา หรืออยู่ในสถานะใดๆ สิทธิมนุษยชนคือการนิยามการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ในขณะเดียวกัน ปัจเจกบุคคลก็ต้องได้รับการคุ้มครองทั้งสิทธิและเสรีภาพ สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบในการสร้างความยั่งยืนในสันติภาพ การพัฒนาและความมั่นคง สิทธิมนุษยชนนั้นจะต้องอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกัน ไม่สามารถแบ่งแยกได้ เกี่ยวเนื่องกัน ซึ่งหมายความว่าถ้าหากหลักสิทธิมนุษยชนอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้รับหลักประกัน สิทธิอื่นๆ ก็จะไม่ได้รับเช่นกัน แม้ว่าสิทธิมนุษยชนนั้นมีนิยามที่ครอบคลุม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิทธิของเราจะได้รับการรองรับอย่างเท่าเทียมทั่วโลก นี่เป็นเหตุผลที่จะต้องมีการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ผ่านพันธกรณีของรัฐ เพื่อเคารพ ปกป้อง และทำให้หลักสิทธิมนุษยชนนั้นสมบูรณ์ อีกทั้งยังมีกลไกและกระบวนการระหว่างประเทศ รวมถึงความร่วมมือที่หลากหลายจากภาคประชาสังคม ที่ร่วมต่อสู้และทำให้โลกนี้ดีขึ้น
ค่ะสรุปสั้นๆนะคะเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็คือสิทธิความเป็นมนุษย์นะคะที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะแล้วก็เป็นสิทธิที่เท่าเทียมกันนะคะทีนี้ทำไมธุรกิจถึงต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนนะคะถ้าธุรกิจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยอย่างแรกเลยก็อาจจะเกิดการเรียกร้องร้องเรียนนะคะก็จะทำให้โครงการหรือการดำเนินธุรกิจเนี่ยหยุดชะงักนะคะรวมถึงถ้า มันมีการแพร่กระจายไปมันก็จะอาจจะทำให้เกิดการคว่ำบาตรทางการค้านะคะลูกค้าอาจจะไม่ซื้อสินค้าของเรานะคะรวมถึงสุดท้ายถ้ามันมีประเด็นที่หนักหน่วงมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของการฟ้องร้องหรือก็กระบวนการทางกฎหมายตามมานะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายที่จะตามมาในเรื่องของค่าปรับต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นในการดำเนินธุรกิจนะคะก็ควรจะคำนึงถึงเรื่องของการกระทบเรื่องของสิทธิมนุษยชนในสายโซ่อุปทานตลอดทั้งสายโซ่อุปทานของธุรกิจเลยนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะเมื่อเร็วๆนี้อย่างที่เราได้ฟังข่าวกันนะคะเรื่องของการขายมะพร้าวนะคะก็คือมีการร้องเรียนกันว่า บริษัทในประเทศไทยนะคะใช้ลิงในการเก็บมะพร้าวนะคะโดยที่จากการสืบสวนเนี่ยเขาก็บอกว่าพบว่ามี8สวนในเมืองไทยนะคะที่ใช้ลิงในการเก็บมะพร้าวซึ่งในมะพร้าวจาก8สวนนั้นนะคะก็ส่งไปกับให้กับบริษัทขนาดใหญ่นะคะเป็นซัพพลายเออร์ให้กับบริษัทขนาดใหญ่นะคะก็เลยอันนี้มีวิดีโอที่เขาฟ้องคือเอามาเผยแพร่นะคะแล้วก็เป็นที่มาของประเด็นนี้นะคะ
This is Kulap, one of countless monkeys trapped in Thailand's coconut industry. PETA Asia investigators have uncovered shocking abuse of monkeys on farms in Thailand that produce coconuts for export around the world to be used to make coconut milk, yogurt, oil, and other products. As you watch this, enslaved monkeys are suffering. This is the dark side of Thailand's coconut industry. Monkeys like Kulap are abducted from their homes in nature, where they live in large social groups. They're kept chained and isolated on barren, dirty farms with very little opportunity to interact with other monkeys.
Many go insane. These intelligent, social animals are treated like coconut-picking machines.
ไม่มีเขี้ยวนะ
ถ้ามันมีเขี้ยว
นะ
โอเคน่าใช้ได้จนพอสายยุคไข
พันไหวๆเลย
Their lives are filled with suffering, and there's no retirement. An industry insider reported that it's rare to find a product from Thailand containing coconut that wasn't picked by monkeys. If you see a product made with Thai coconut, such as coconut milk, oil, water, or yogurt, please leave it on the shelf to avoid supporting this life of misery. Thank you.
ค่ะซึ่งหลังจากที่วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะเพียงไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยห้างเทสโก้นะคะรวมถึงห้างชินบุรีนะคะก็มีการเอาสินค้าที่เป็นมะพร้าวยี่ห้อนี้เนี่ยออกจากชั้นวางนะคะรวมถึงวอลมาร์ทนะคะที่เป็นห้างสรรพสินค้าในอเมริกาก็ถอดผลิตภัณฑ์พวกนี้ออกจากชั้นวางเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่าผลกระทบจาก supply chain เนี่ยมันมีผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะซึ่งประเด็นเหล่านี้มันก็จะนำมาถึงเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับนะคะหลายๆท่านอาจจะได้ยินเรื่องของคำว่า traceability นะคะในระยะต่อไปก็อาจจะมีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ต่างๆมากขึ้นนะคะรวมถึงตัวอย่างในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในสายโซ่อุปทานอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ ใช้จ้างแรงงานที่มีค่าจ้างแรงงานต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปก็เช่นเดียวกันกับตัวอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะทำให้สินค้าเนี่ยถูกถอดออกแล้วก็ได้รับการบอยคอตจากลูกค้าต่างๆนะคะก็จะทำให้หุ้นของบริษัทเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็มีมูลค่าลดลงนะคะซึ่งประเด็นเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่นำมาซึ่งปตท.เราก็ต้องมีการพัฒนากระบวนการในการบริหารจัดการด้านสิทธิมนุษยชนนะคะโดยที่ปตท.เรามีระบบการบริหารจัดการด้านสิทธิมนุษยชนของกลุ่มปตท.นะคะก็คือเริ่มจากการประเมินความเสี่ยงว่าในธุรกิจเรามีความเสี่ยงเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในด้านใดบ้างนะคะแล้วก็มีแผนในการบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านั้นนะคะโดยที่ดำเนินการควบคู่ไปกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะคะรวมถึงจัดให้มีช่องทางการร้องเรียนที่เหมาะสมนะคะเพื่อให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการร้องเรียนแล้วก็ได้รับความยุติธรรมในการบริหารจัดการด้วยนะคะซึ่งประเด็นความเสี่ยงด้านสิทธิมนุษยชนของกลุ่มปตท.เรานะคะก็จะประกอบด้วย6ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของสิทธิแรงงานนะคะเรื่องของสิทธิชุมชนเพราะว่าปตท.เราดำเนินธุรกิจเนี่ย หลากหลายพื้นที่นะคะก็อาจจะมีผลกระทบต่อชุมชนในสังคมในพื้นที่บ้างนะคะเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะคะเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของสิทธิผู้บริโภคนะคะรวมถึงเรื่องของการกำกับดูแลองค์กรนะคะซึ่งประเด็นที่เป็นความเสี่ยงหลักๆของเรานะคะเราก็ต้องมีแผนในการบริหารจัดการนะคะมีกระบวนการในการติดตามว่าการบริหารจัดการตามแผนนั้นมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลหรือเปล่านะคะ ซึ่งเรื่องของการบริหารจัดการด้านสิทธิมนุษยชนนะคะทางปตท.เรานะคะก็ส่งต่อในเรื่องของการบริหารจัดการด้านนี้ผ่านไปยังแนวปฏิบัติอย่างยั่งยืนของผู้ค้านะคะซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ค้าของเรานะคะในการที่จะร่วมลงนามรับทราบแนวปฏิบัติเหล่านี้นะคะรวมถึงผู้ค้าที่มีความเสี่ยงนะคะเราก็ได้รับความร่วมมือในการที่จะให้เข้าไปตรวจประเมินการดำเนินงานของคู่ค้านะคะเพื่อให้มั่นใจว่าคู่ค้าของเราเนี่ยมีการปฏิบัติที่สอดคล้องตามแนวปฏิบัติที่ปตท.เรากำหนดเอาไว้นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ค้าเป็นอย่างดีนะคะในการที่จะประยุกต์ใช้แนวปฏิบัติต่างๆนะคะ ซึ่งแนวปฏิบัติเบื้องต้นนะคะก็อย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีแล้วนะคะก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการให้สิทธิแรงงานนะคะการปกป้องสิทธิแรงงานการปกป้องสิทธิเด็กนะคะการให้ค่าตอบแทนที่เหมาะสมแล้วก็การปฏิบัติอย่างเท่าเทียมนะคะรวมถึงเรื่องของถ้าเกิดกรณีที่จะต้องมีการเลิกจ้างนะคะก็จะต้องมีการปฏิบัติตามขั้นตอนที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานอพยพอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะมีระบบในการรับข้อร้องเรียนต่างๆนะคะรวมถึงเรื่องของการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะคะซึ่งต่อจากนี้ค่ะก็คือสิ่งที่ปตท.เราคาดหวังให้ผู้ค้าดำเนินการต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการส่งผ่านความหวังดีต่างๆเหล่านี้ไปยังคู่ค้าลำดับถัดๆไปนะคะใน supply chain ของตนเองเนี่ยค่ะเพื่อที่จะร่วมมือกันยกระดับการดำเนินงานสู่มาตรฐานสากลนะคะและสุดท้ายปตท.เราก็หวังว่านะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรระหว่างปตท.และคู่ค้าเนี่ยเราก็จะช่วยกันร่วมมือกันในการแก้ปัญหาเพื่อยกระดับการดำเนินงานไปสู่มาตรฐานสากลร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ